เพื่อนเรานะครับ แล้วก็รวมถึงผมด้วยนะครับจำนวน 90 กว่าคนนะครับก็ด้วยหลักทรัพย์ในการประกันตัวก็คนละ 20,000 บาท นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ที่ร่วมการประกันตัวพวกเราออกมา แล้วก็ในขณะที่ ก่อนที่จะมีการประกันตัวเนี่ยผมก็ได้ถูกอายัดตัวไปที่ศาลอาญารัชดานะครับ เพื่อที่จะไปร่วมฟังพิจารณาตัวสำนวนนะครับ ในคดี เหตุการณ์วันที่ 19 20 กันยานะครับ ในคดีเดียวกับเพื่อนของเราที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำ นะครับ ก็ สุดท้ายก็มีการเลื่อนนะครับ ผมก็กลับมาประกันตัวนะครับ ได้ทัน นะครับ ก็ทำหน้าที่นี้ต่อไปนะครับ ก็ผมก็สู้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ ก็ วันพรุ่งนี้ก็มีนัดกันนะครับ เหมือนที่เพื่อนเราได้นัดแนะกันก็คือเวลา 14 นาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ผมก็ยังไปร่วมกิจกรรม เมื่อวันที่ผ่านมา หลายคนถามว่าทำไมผมต้องยอม ร่วมกับพี่น้อง ที่หน้า ทำเนียบก็คือพี่น้องผ่านฟ้าทะลุฟ้า นะครับ แล้วนั่งอยู่ให้ตำรวจจับ นั่นคือการแสดงออกถึงเชิงสัญลักษณ์นะครับ ว่าสิ่งที่พวกเราออกมาเรียกร้อง เราไม่ต้องการใช้ความรุนแรงนะครับ เราต้องการความสงบ นะครับ เราต้องการความสันติอหิงสา เราต้องการชนะนะครับ ใจของรัฐบาล ที่เราเรียกกันว่ารัฐบาลเผด็จการเนี่ย ด้วย การใช้หลักสันตินะครับ แล้วก็ในภาพรวมเมื่อคืนนี้นะครับ ผมต้องขอพูดนะครับ เพราะว่าเป็นความในใจของพวกเราที่ถูกกระทำ นะครับเขากระทำกับพวกเรา เหมือนไม่ใช่พวกเราเป็นประชาชนทั่วไป พอเขาเอาเราขึ้นรถไปที่สโมสรตำรวจเนี่ยเขาทำเหมือนพวกเราเป็นผู้ร้ายผู้ก่อการร้าย เอามือไขว้หลังแล้วค้นเราทุกอย่าง นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีการนะครับสอบปากคำต่างๆ เสร็จแล้วพอถึงเวลาเข้าเรือนนอน ได้มีการนำตัวเพื่อนเรา32 คน นะครับ ไปขังไว้ในคุก นะครับ ไปขังไว้ในคุกร่วมกับผู้ที่โดนคดียาเสพติด นะครับ แล้ว ความที่น่าเกลียดที่สุดก็คือเราขอเอาข้าวลงไปทานในห้อง ก็ไม่ให้เราลงไป ไม่ให้เราอะไรเข้าไปทั้งสิ้นนะครับ แล้วห้องผู้หญิงเนี่ย ดันไปตรงข้ามกับอีกห้องหนึ่งที่เป็นผู้ที่โดนโทษยาเสพติดนะครับ ซึ่งห้องน้ำมันก็นิดเดียวนะครับ ซึ่งเพื่อนเราที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็ อายนะครับ กลัวบางคนก็ไม่กล้า ทำภารกิจ นะครับ ในชีวิตประจำวันของเขานะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกกับรัฐบาลว่าอย่ากระทำแบบนี้กับประชาชนที่เขาออกมาเรียกร้องด้วยความสันติอหิงสาเลยครับมันไม่ดีนะครับ ท่านที่ออกมาบอกว่าให้พวกเราหยุดนะครับ แล้วให้พวกเรานะครับอย่าโกรธเคืองนะครับรัฐแล้วแบบนี้เหรอครับที่จะให้พวกเราหยุดมีแต่สร้างความเกลียดชังสร้างความโกรธเกลียดสร้างความน่ารังเกียจให้กับคนรุ่นหลังและคนรุ่นอย่างพวกผม แบบนับไม่ถ้วนแล้วก็อย่างไม่มีวันลืมนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ยิ่งกว่านั้นก็คือเพื่อนของเราที่เป็นผู้หญิงมาประจำเดือน นะครับเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยเราขอร้องให้ตำรวจเอาผ้าอนามัยมาให้เขาก็ไม่ยอมมาจนสุดท้ายพวกเราก็เกิดความอึดอัดเครียดนะครับข้างในก็มีการเอาน้ำสาดกันจนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องยอมเอาผ้าอนามัยมาให้นะครับนี่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องจริงนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเพื่อนของเราก็จะมาชี้แจงรายละเอียดต่างๆนะครับพี่เลิศนะครับก็จะมาชี้แจงตรงนี้ครับ
ก็ถือว่าการจับกุมเมื่อคืนนี้รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้รับการดูแลอย่าง
ผมต้องพูดอย่างนี้ฮะการจับกุมเพื่อนของเราตลอดพวกเราเนี่ย การจับกุมเมื่อวานนี้มิชอบด้วยกฎหมาย นะครับเลวร้ายมากๆนะฮะพวกเรามือเปล่านอนให้พวกท่านจับ ไม่มีการตอบโต้ไม่มีการต่อสู้ใดๆทั้งสิ้นมีการใช้ความรุนแรงกับพวกเรา หลายอย่างหลายรูปแบบนะครับผมขอประณามการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลฝากไปถึงพันตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตาด้วย ท่าน ลองสำนึกดูบ้างหากบุคคลเหล่านี้ที่ท่านกระทำกับเขาเป็นลูกของพวกท่านท่านจะรู้สึกอย่างไร นะครับฝากไปถึงท่านด้วยนะครับอย่าทำแบบนี้อีกเลยเรามาชุมนุมโดยสันติท่านเรียกร้องให้พวกเราสันติเราก็พยายามรณรงค์ให้พี่น้องเนี่ยชุมนุมโดยสันติอหิงสาไม่ใช้ความรุนแรงสุดท้ายการกระทำจากเจ้าหน้าที่ที่มากระทำกับพวกเราแบบนี้เหรอฮะมันสมควรแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
แล้วเห็นว่ามีคุณแขนซึ่งเป็นสื่อ
ครับผมเดี๋ยว
ภาคประชาชนโดนจับด้วยเมื่อวาน
โดนด้วยครับผมก็พี่ขุนแผนก็นั่งอยู่ข้างๆผมนะครับก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็เดินออกมานะครับเพราะว่าต้องรอเขาจะแบ่งเป็น2ชุด ชุดแรกเนี่ยนะครับก็คือของพวกผมนะครับ32คนเนี่ยจะได้รับประกันก่อนเพราะว่า ตำรวจเนี่ยไม่ได้คัดค้านการประกันตัว แต่ชุดแรกที่มาก่อนเนี่ย60กว่าคนเนี่ยเขาคัดค้านการประกันตัว เลยออกมาช้าหน่อยครับผม โอเคครับ มีอะไรไหมครับโอเคนะครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวฝากข้างในเลยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ